กอหรอคือคือจริงๆเรื่มันเกิดเมื่อปีที่แล้วที่ผมไปเล่นมีให้พีพีครับผมแล้วผมก็ยุติความสัมพันธ์กับพีพีเรียบร้อยแล้วแล้วก็เลยได้บิวกินมาดำใจครับผมจีบบิวกินครับเรื่องมันคืเรื่องจริงบิลกินบอกแล้วว่าอย่าไม่เชื่อ รักสามเศร้ารักสามเศร้าบีบีเอ่อพีบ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 ีไม่ใช่บีบีเอ่อพีีและบิวกินและไม้สคนเป็นรักสบเศร้าไมเลือกใครครับผมเอ่อเลือกไม่ได้เลยอ่ะพีีก็น่ารักบิวกินก็หล่อไม่รู้จะทำยังไงอยากเก็บเขาไว้ทั้งสองคนไม่ใช่แล้วไม่ใช่ละไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยลบไปเรื่อยไปเรื่อย นนี้จริงๆคือมาเห็นข่าวแล้วแล้วก็คือส่วนตัวเนี่ยรู้จักกับตัวน้องเขาเนาะแล้วก็เคยเจอกันบ้างเป็นบางครั้งบางข่าวแล้วก็เอาตรง,ตรงผมอะงงแล้วก็แปลกใจมากกับตัวข่าวที่เกิดขึ้นเพราะว่าจริงๆมันเกิดขึ้นจากแค่คอมเมนต์แค่อันเดียวที่ไม่มีมูลแล้วก็ไม่มีข้อมูลอะไรเลยซึ่งผมรู้สึกว่าการที่เขามาโพสต์คอมเมนต์อะไรแบบนี้เนี่ยมันทําให้ตัวน้องเนี่ยเสียหายด้วยแล้วก็ มันเป็นอะไรที่เป็นข้อมูลที่มันไม่มีมูลเนาะซึ่งผมรู้สึกว่าเวลาเราโพสอะไรเนี่ยในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไปเอฟเฟกคนอื่นหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะต้องที่จะระวังนิดน,นึงในการที่จะคอมเมนต์อะไรบางอย่างพอ,พอมีข่าวเราได้อีกบม,กมคะว่าเป็นยังไงอ๋อพอมีข่าวกม็มีบอกน้องว่าเอ้ยมันมีข่าวนะคือแน่นอนอยู่แล้วคือเราเราก็ต้องบอกน้องว่าเฮ้ยมันมีข่าวแบบนี้เ,นบบนเ,เราควรจะต้องทำยังไงอะไรเงี่ยคือตรว มาถึงไปถึงยังไงนะครับเรื่องเรื่องข่าวเนี่ยค่ะเอียพี่คุยกับพี่คุยกับน้องเป็นยังไงบ้างคือเราไม่ได้คุยกันเยอะครับผมแค่บอกแค่บอกเฉยๆว่าเออมีมีเรื่องนี้ขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเราบอกว่าบรา้องกว่ายังไงบ้างก็ตอบไปตามนั้นเลยครับตอบตามปกติถ้าดุดถามก็ตอบไปตามปกติเลยก็โอเคขอโทษครับคือผมกับน้องเนี่ยเป็นเฟรนด์เซอร์เคิลเดียวกันอยู่แล้วซึ่งเรารู้จักกันอยู่แล้วอะไร ใช่ใช่ใชมันจะมีโอกาสพัฒนาไหมหรือว่าโอกาสแบบขี่ผักหรือเปล่าพี่ครับคือเอาจริงตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้จีบใครโอเ<า>ค okay, นะไม่ได้จีบใครเลยแล้วก็อยากจะโฟกัสที่งานเพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่มีทั้งงานเบื้องหน้าแล้วก็พยายามที่จะขันตัวไปทําเบื้องหลังด้วยแล้วก็ยังมีธุรกิจส่วนตัวอีกไม่ว่าจะเป็นพวกแบบคอลลาเจนหรือแบบแบบแบบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองที่กําลังจะก่อแล้วก็มีกระไรธุรกิจเลยที่กำลังคิดอยากจะทาอยู่เพรานั้นเนี่ย ตอนนี้ไม่อยากจะที่จะโฟกัสที่เรื่องของงานก่อนยืนยันว่าไม่ได้จีบน้องเท้าเลยไม่ได้จีบใครเลยคือตอนนี้ไม่ได้จีบใครเลยครับโสดครับโสดครับแล้วเต้ยอะเต้ยเต้เต้ยไม่ใช้จมีาของเราหนาเต้มาเมื่อกี้ทำไมไม่ถามนะครับถามไปแล้วถามไปแล้วเหรอถามไปแล้วเหรอไม่ได้จีบเต้ยครับไม่ได้จีบเต้ยครับผมเอ๊ะคัมผับคือจีบหรือไม่ได้จีบใช่ไหมไม่ได้จีบเออคือไม่ไปถ่ายรายการกับเต้ยไปถ่ายเอ่อรายการชื่ออะไรนะ นีตามเตย้ตเตยใช่ปะเต้ยขอโทษนะนไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้จำชื่อ,อรายการเลยหนีตามเตย้ยหนีตามเต้ยถูกแล้ว,ลวคือไปเขาใหญ่อะไรเงีย้ยคือเต้ยรู้สึกว่าไม่ยังไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกไม่ได้เจอผู้คนเท่าไหรเ่เพราะว่าตอนที่ไม่ตอนที่เต้ยมาชวนว่าไปเขาใหญ่อะไรเงีย้ยไม่ก็ถามาว่าบินกี่ชั่วโมงก็คือจำไม่ได้เนีไม่ได้ไปเขาใหญ่นานก็เลยไม่รู้ว่ามันมันต้องบินไปหรือมันนั่งรถไปอะไรเงี้ยก็เลยไปแล้วก็ทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วรูปเนี่ยที่ปิดหน้าเนี่ยคือ จริงๆมันก็แค่เหมือนกับว่าปิดหน้าเพื่อให้เดาเฉยๆว่าแขกรับเชิญรายการหนีตามเต้ยเนี่ยคือใครอะไรอย่างเงี้ยน้ำหนักต้ยเท่าเดิมปะแต่คนก็ไปเดาจากเส้นเลือดไงอาใช่ไหเอาะว่เส้นเลือดเส้นเลือดคนเดาจากเส้นเลือดจำได้จากเส้นเลือดที่เต้ยขี่หลังน้ำหนักเขาเท่าเดิมตอนที่เล่นละครด้วยกันป่ะแต่ตอนที่ตอนที่เล่นละครด้วยกันเต้ยเป็นคนขี่หลังผมไม่ใช่เหรอ เอาอเมันสลับกันมันสลับกันมันสลับกันมันเป็นคอนเซ็ปต์เนาะมันเป็นคอนเซ็ปต์รุนได้มารุนได้มมรุ่นอะไรคนจีนตั้งแต่ซีรีส์ผมก็บอกอยู่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้จีบใครเราก็ต่อเราก็ต่อเอาเอาเหรอ,อไม่ไม่ได้จีบใครแล้วแล้วถ้าเป็นคนเนี้ยล้วะถ้าเป็คนคนอยากจีบไหมล่ะอเอาเป็นว่าตอนนี้ผมขอโฟกัสที่เรื่องของการทำงานค่อยค่อยไปขึ้นรถกับเขาอะเดี๋ยวๆดตัวละครเยอะมากตอนนี้เดียวไงมันพัลลัยคือคือตอนนี้ตัวละคร คือตอนนี้ตัวละครเยอะมากเลยแบบว่าเยอะเยอะจนแบบเดี๋ยวอันนี้อันนี้ทำเป็นแขกก้อยก่อนก้อยก่อนโอเคไม่ใช่สุดท้ายแล้วหรอไม่มีเหรอไม่มีแล้วพอแล้วไปขึ้นรถกับเขาไปขึ้นรถกับเขาคือผมก็ไปรายการก้อยนัตตี้ดีมทั่วไปพี่ผมก็แบบไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไปเป็นแขกใช่ไหมแขกถือว่าตอนนี้โซนนะฮอตมากมันมันคือความฮอตเหรอเนี่ยมันคือความลำบากใจมากเลยนะเด็กอย่างที่บอกครับ ตอนนี้ผมไม่ได้จีบใครครับผมโสดครับขอร้องครับการจับคู่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเคมีสัตว์เคมีสารพันธุ์บอกเราว่าอยู่กับใครก็เชื่อไม่หมดเคมีสารพันธุนได้หมายถึงเคมีสัตว์ารพันธุ์นะมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเอาจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีอยู่ใกล้ใครคนก็ชื่อไปหมดเป็นสิทธิ์ของทุกคนครับที่อยากจะจิ้นกับใครอันนี้เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะครับผมนะฮะแต่ว่าก็ ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับผมนะครับครับเรื่องหมายถึงว่าในการคอมมอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันทําให้คุณถึงเสียหายยังไงก็ฝากระวังขอให้ระวังกันด้วยนะครับผมวันนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับแล้วถ้าไม่มีแฟนมันต้องเป็นยังไงอ่ะถ้าไม่มีแฟนมันต้องเป็นยังงไจะได้จะได้แบบว่าเอออันนี้ตัวจริงจะได้แบบว่าไม่คิดไปเองสเปกเราเปกเราเปกอ่ะไม่ต้องติดใครตอนนี้ถ้าคนจะมาจีบใครถ้าคนจะมาจีบไหมมันถ้าไม่ออกเลย คือถ้าไมายัมีแฟนน้องเป็นยังไงเหรอเออถ้าถ้าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมันก็คงจะนึกภาพออกเองเดี๋ยวมันจะมีภาพออกมาเนาะโอเคเนาะแต่ตอนเนี้ยก็ยังไม่มีนะครับผมยังไงก็สอกเนี้สักตัวด้วยนะครับไมค์พิรัตครับโสดอยู่ครับไของบมีพี่ชายเป็นยัไงบ้างก็เป็นอะไรก็โสดแล้วโสดแล้วเปิดการโสดอ๋ออ่า ไม่ได้แฮปปี้เบิร์ดเดย์เขาเลยเรื่องเทปหัวใจกอล์ฟแค่แมทที่บ้านนี่เออคือมายุ่งมากจนแบบว่าก็ยังแค่ไม่ค่อยได้คุยกับคนที่บ้านเนาะแล้วก็กับกอล์ฟเนี่ยคือจําได้คร่าวๆว่าไปแฮปปี้เบิร์ดเดย์เลทหนึ่งวันแล้วบอกกอล์ฟว่าเออโทษนะยังไม่ได้โพสต์รูปเลยแล้วก็เขาบอกว่าไม่เป็นไรโอเคเบรออนี้แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายเท่าไหร่กับเรื่องนี้อันเนี้ยคิดว่าฟังจากปากกอล์ฟดีกว่าอันนี้เขาก็โอเคใช่ไหมยิ้มแย้มมีความ ผมเพิ่งบอกอยู่ผมไม่ได้เจอ <laughs> ผมไม่ได้เจอ,ไม,ไ,เจอไม่ได้เจอก๊อฟเลยแล้วก็ไม่ได้ยังไม่ได้คุยอะไรกันอันนี้ไปถามก๊อฟดีกว่า